สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยก็จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลาย มาย่างเล่นกันนะคะ ย่างเล่นท้ายหมู่บ้านจ้ะ นี่นะคะย่างเมื่อยๆก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ เห็นบ่คะ ยามแลงๆจั่งซี้เขาก็ พากันย่างออกกำลังกาย มื้อนี้สาวปุ๋ยก็ ขอเปลี่ยนเป็นพากย์ภาษาลาวเบิ่งเด้อจ้ะภาษาอีสานบ้านเรานะจ๊ะ ก็มาลองฟังกันเบิ่งนะจ๊ะว่า มันเป็นตาฟังได้บ่ <laughs> สาวสุรินทร์ผู้นี้ปกติเว้าภาษาเขมรนะคะ ในหมู่บ้านนะจ๊ะ บ่ได้เว้าลาวเด้ อยู่บ้านเว้าแต่เขมรกับส่วย เว้าม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็ ขออภัย ณ ที่นี้นำเด้อจ้า มาเบิ่งจ้ะ ย่างเลาะเที่ยวเดะนี่ คนที่เขา มาเฮ็ดเรือนอยู่ข้างนอก ออกมาข้างนอกนี่เขาก็จะเป็นบ้านหลังเดียวๆจั่งซี้เด้อจ้ะ ก็อ้อมรั้ว ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ก็แล้วแต่ล่ะ เขาก็ไถดินพรวนดินไง สิใกล้ปลูก เขาก็น่าจะปลูกเกี่ยวกับการเกษตรนั่นล่ะจ้ะ เกษตรกร ปลูกพืชผัก เห็นบ่จ้ะเรือนสร้างหลังใหม่เป็นตาอยู่บ่ งามเนาะสีก็งาม คนมาสร้างบ้าน อยู่แถวนี้ ซอยนี้หลายอยู่ จะเป็นละบ้านหลังเดียวๆเลยจ้ะ เบิ่งสไตล์ไผสไตล์มัน งามขนาด งามคักงามแน่อิจฉาเขาหน่อย เจ้าของก็อยากมีบ้านหลังเดียวออกมาข้างนอกจั่งซี้คือกันแหละ แต่บ่มีปัญญา ขอผัวเฮ็ดจักหลังเขาก็บ่ให้เฮ็ดเว้ย เขาว่าจ่ายรายจ่ายมันหลาย จ่ายค่าหั้นค่านี่ ว่าแต่ง่ายติว่า อยู่เมืองนอกกว่าจะสร้างบ้านหลังหลังหนึ่งได้นี่ก็ต้อง มันหลายเรื่องหลายราวอยู่เดะ แม้กระทั่ง เราสิเปลี่ยนตกแต่งอิหยังภายในบ้านเราก็ต้องแจ้งในหมู่บ้านก่อน เขามีเก็บภาษีนู่นนี่นั่นนำอีกต่างหาก หลากหลายอย่าง ถ้าเราเฮ็ดเป็นโรงเรือนเก็บของอะ สิบ่ถูกค่าเก็บหยัง ตามท้องนา แต่ถ้าเรามาเฮ็ดเรือนเนี่ยเราก็สิโดน เราต้องทำเอกสารเป็นเอกสาร บ้าน บ่หม้องนี้คือสิเฮ็ดบ้านก็เฮ็ดสร้างแปลน มา แล้วจั่งสิเฮ็ดได้บ่แม่นว่าอยู่อยู่ก็สิไปสร้างเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยคืออยู่เมืองไทยบ่ได้เดะ อยู่นี่ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังซื่อซื่อนั่นล่ะจ้ะ อยู่นี่ภาษีเก็บซุอย่าง รถจอด จอดหน้าเรือนเจ้าของก็ช่างก็ถูกภาษีคือเก่า มีจักคันจักคันน่ะ เขาคูณหมดเลย อันนี้เราก็ย่างถึงท้ายแล้วท้ายหมู่บ้านซอยนี้ก็สิเป็น หม้องเขาออกกำลังกายกันเด้อจ้ะ ก็มีหลายอย่างตีแบด เล่นเทนนอกเทนนิสก็ได้ ชุดบาสก็ได้ เตะฟุตบอลก็ได้ ข้างข้างก็ มีอุปกรณ์ออกกำลังกาย เห็นบ่ มีเก้าอี้ให้นั่ง อันนั้นก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกาย อากาศหนาวค่ะมื้อนี้ ก็มีคนเล็กน้อยย่างยามแลง นี่มันก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งอะจ้ะ ลมแรงขนาด หนาว หนาวจะอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่จักนี่ หนาวหลายมื้อละ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอากาศเปลี่ยนแปลง ข้างหลังนั่นก็จะเป็นแคมป์เด้อค่ะนะเห็นขาวๆบ่ เป็นแคมป์หน้าร้อน คนจังหวัดอื่นหมู่บ้านอื่นเขาพากันมาเช่านอน นอนเล่นนอนหัว เพราะว่าข้างหลังก็จะเป็น แบบว่าต้นไม้บรรยากาศดีค่ะ เบิ่งนะคะ เขียวขจีมากเลย ข้างในนั่นแฮ่งงาม มื้อนี้พาย่างเล่น แถบๆนี่ก่อน มื้อหลังสิพาไปใหม่ เป็นจั่งใดคะผู้ชม งามบ่จ้ะทิวทัศน์ วิวต่างประเทศ มามาค่ะ มาเบิงมาเบิงมาเที่ยว มาย่างเป็นหมู่กัน อากาศหนาว ลมก็แห้งเลย อันนี้ก็จะเป็นท้ายซอย หมู่บ้านนี่แหละจ้ะ Santa marina del rey อันนี้ชื่อหมู่บ้านเขา